ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านได้ต้อนรับคณะผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อที่จะพูดคุยหารือนะคะสำหรับการจัดงานโภชนะโอสถอาเซียนผลักดันฟู้ดพลัสยกระดับอาหารเป็นยาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ปูทางสู่เมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านได้ให้การต้อนรับนางสาวดารุณีธรรมโพดลที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรมด้านการต่างประเทศในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะและหารือการผลักดันให้จังหวัดจันทบุรีก้าวสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกโดยจังหวัดจันทบุรีนั้นได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพร่วมในการดำเนินโครงการโภชนะโอสถอาหารอนาคตอุตสาอาคเนย์ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทั้งนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีจะดำเนินการคัดสรรสุดยอดเมนูอาหารเด่นที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอโดยมีกำหนดการให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการนำเสนอต่อผู้เข้าร่วมประชุมระดับนานาชาติ โอกาสนี้นายมนต์สิทธิ์ได้เสนอแนะแนวทางเพิ่มเติมด้วยนะคะโดยเน้นย้ำเรื่องการนำอาหารเป็นยามาใช้เป็นเครื่องมือซอฟต์พาวเวอร์ในการสื่อสารวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกพร้อมกับแนะนำคิดการต่อยอดในรูปแบบอาหาร พลัส ซึ่งหมายถึงการนำรสชาติอาหารดั้งเดิมมาประยุกต์และพัฒนาให้เข้ากับบริบทของยุคสมัยสร้างสรรค์รสสัมผัสใหม่ๆที่ยังคงรากเหง้าเดิมแต่สามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติได้ง่ายขึ้นเพื่อยกระดับอาหารจันทบุรีให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ทางด้านนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามและพิจารณามาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆให้เป็นไปตามระเบียบ โดยที่ประชุมนั้นได้มีมติพิจารณาเห็นชอบข้อมูลและวงเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอได้ทำการตรวจสอบและนำเสนอเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา โดยครอบคลุมพื้นที่สองอำเภอชายแดนนะคะซึ่งประกอบด้วยอำเภอโป่งน้ำร้อนมีผู้ประสบภัยที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาจำนวน สามร้อยยี่สิบหก ครัวเรือนวงเงินช่วยเหลือรวม หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทและอำเภอสอยดาวจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือนวงเงินช่วยเหลือรวม สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท รวมวงเงินอนุมัติช่วยเหลือทั้งสิ้นนะคะกว่า สี่จุดสาม ล้านบาทค่ะซึ่งทางจังหวัดก็จะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อเยียวยาให้แก่ผู้ประสบภัยต่อไป นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมและโครงการคัดกรองมะเร็งนรีเวชในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อค้นหาผู้ป่วยในระยะเริ่มแรกสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการตรวจเต้านมด้วยตนเองและให้ตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจมะเร็งปากมดลูก โดยข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะได้ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่จำนวนถึง สามร้อยสิบเจ็ด รายทางจังหวัดจันทบุรีจึงได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการเร่งด่วนเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยป้องกันและควบคุมโรคดังกล่าวผ่านการคัดกรองเชิงรุกเพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดค่ะ